สวัสดีเจ้าวันนี้เอียงปลามากิน ของอร่อยที่บ้านโป่งกุ่มเนาะมากับไข่เนี่ยไข่เนี่ยปิดหน้ากากมาหู้จักเลยนี่
สาวบ้านโป่งกุม
สาวบ้านโป่งกุ่ม
ช่วงนี้โควิดเจ้าต้องเว้นระยะห่างหรือว่าต้องใส่หน้ากากกัน
ใช่ <laughs> ต้องอยู่ไกลๆกันเอียงปลามาแอวร้านเตวแอ
เตวแอ่วที่อยู่ในโป่งกุมนี่เนาะ
ว
บ่ไกลเลยอยู่ในบ้านเฮาเจ้าครั้งแรกเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ครั้งแรกเหมือนกันเปิดต้องหลายเดือนเป็นปีแล้วก่ะ
โอ้เป็นปีละ
ร้านนี้ก็ดังเหมือนกันนะใครมาโป่งกุ่มต้องมาแวะกินนะเจ้าจะไปปาไปดูของกินน้ำเค้กเนาะต่างไหนเนาะ
เจ้า
รู้สึกว่าที่นี่จะมีแหล่งถ่ายรูปที่ถ่ายรูปแบบ
เจ้า มันเป็นติดเตวเตวคือเดินเนาะเตวแอ่วก็คือเดินเที่ยวไปเรื่อยๆเจ้าก็มีเส้นทางให้เดินไปเจ้า
จ้ะ ไปตามทางเลยค่ะ ทางก็จะเป็นแบบนี้ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
100 เมตรจะพบกับร้านกาแฟร้านอาหารที่พัก ก็ไม่ดีว่าไปกว่าปัง ไป ถ้าเดินเล่นฟรีๆแบบอุดหนุนก็คือต้องเสีย50 บาทเนาะ ไป
เดี๋ยวอ่านก็ซื้อน้ำดีกว่า
ซื้อน้ำดีกว่าเนาะ
อันนี้ก็เป็นต้นกล้วย
ฮะ กล้วยอย่างเนาะ
งามเนาะ
งามน้องกวาง
ต้นกล้วยเนี่ย
กล้วยพันธุ์อย่างหาตกแต่งก็
เพราะว่านะมันน่าจะเป็นพันธุ์ที่เนี่ยพันธุ์ที่มันใบใหญ่อะแต่สีมันงามเนาะสีก็คือดอกมันเหมือนดอกบัวเลย
อ๋อ เป็นไม้ดอกไม้ประดับแน่นอน สีสวยมาก
อันนี้ก็เป็นต้นกาแฟ
โอ้ ยังมาออกเตื้อ
เสียงอีอีออดๆนี่น่าจะเป็นบ้านพักคนเนาะ
ใช่ ใกล้โป่งน้ำร้อนนี่เลยนะเจ้า
เลยโป่งน้ำร้อนประมาณนิดหน่อย
แวะมาแอวได้ เดินเที่ยวหรือเตียวแอล ไป เส้นทางธรรมชาตินะ
มันมีเสียงอันจักรจันทร์อีอีออดออด
บ้านน้องลงล่ะจ้า
ยังเสือ
ถ้าลงละเอิญเนอร์ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหน
อารมณ์นะจ๊ะ
Take a walk แปลว่าอะไรไอ้บัว
เออ เดินเดินเล่นกับเตวแอลเนี่ย
อันละเตวแอ่ว ไอ้บัวเป็นตากล้องวันนี้
อันนี้เป็น
ต้นไผ่
ตากล้อง
โอ้เส้นทางธรรมชาติ
นะ
ยังมาถึงร้านแต่ละกวาง
เหมือนแบบเพิ่งมาย่อยก่อน เตียวเพิ่งโหยหาก่อนเพิ่งหิวก่อน
ค่ะ วันนี้ก็มีกาแฟเนาะ
จะเอาสมัครเป็นกาแฟขนมกินเล่นเนาะแบบมีธรรมชาติคือดื่มด่ำ จะมีสะพาน
โอ้เจอน้ำละ น่าเล่นมาก น้ำใสๆเลย โอ้น้ำมาใส
เตวอีเตวอีอันนี้หน้ามันไม่ได้ผ่านบ้านไอคนอย่างนักอะเนาะ
เจ้า เดินตามทางอย่ามาถึงร้านกาแฟแต่นะเตวแอ่วไปก่อน
เสื้อ
โอ้ถ้ารู้บ้านน้องกวางน้ำนี่เนาะ
เดินเลาะลำเหมือง
ลำเหมืองก็คือ ลำธารเล็กๆเนาะ
เย็นเนาะ
เย็น
ใกล้หน้าเราจะไปอยู่ใน
ไป ลุย โอ้ โหร้านอยู่พักเพกอ่ะ
อันนี้ท่องเที่ยวแต่อันนี้เป็นบ้านเจ้าของ
อ๋อ
น้ำกับน้ำโป่งแล้วเนี่ย
ค่ะ ไป โป่งน้ำร้อนอยู่ฝั่งนู้น เดินแอว พร้อมข้ามสะพานแล้ว เรามาสักแค่3คนเนาะ สบายมาก
นักบ่เกิน
<laughs> จ้ะ
<laughs>
มันจะแกว่งๆหน่อยนะจ๊ะ ให้วัวกลัวกะไม่วัวเป็นสาวแล้วนะคะนี่
ก็
สูงมาก
ต้องเดินถ้าเขาหยุดมันจะแกว่ง ถ้าเขาเดินไปเรื่อยๆ
เอากะ
ถ้าเขาหยุดแล้วจะให้ตัวมันแกว่ง ยืนยังไม่ได้
ห้ามหยุดแล้วให้วัวเดินไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็วัว วัวน้าวินแน่นอน
แต่ก่อนน่ะเขาเคยมาถ่ายคลิปจับป่ากับตะมูเนี่ย
นอกกวางเนาะ แม่นแม่นโซนนี้เลย
ที่อัน ที่แม่มาย่าป่าเนาะ
จ้ะ
ตรงเนี้ยนี่ ตอนนั้นยังไม่ได้ล่ามตัว
โอ้ต้นมะเดื่อ
เห็นเหรอ
ไปละมะม่วงพันธุ์นี้กินได้หรือเปล่า
อ๋อนี่ไงนี่เนาะ
โอ้เดินจะ5 นาทีแล้วมาถึงที่พักมาถึงร้านอาหารแต่นะน้องกวาง ตั้งใดนี่
เขาก็จะเตียวตามตังเตียวไป
เฮ้ยมีเป็ดทำไมด้วย
อุ้ย ยังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึง
ไปต่อ เริ่มหายใจไม่ออก
มีบ้านกระต่ายด้วย
เหรอ
มีสีเทาอ่ะ
ไอ้ไงเมื่อมีบ้านอะไรอย่างเขาปิดอ่ะ
โอ้ ใกล้ถึงแล้ววะโท
อันนี้ดอกต้อยติ่งสีม่วงนั่นน่ะ
ดอกต้อยติง
ยังบอก
ยังมาออกดอกเสือหน่อดอกกวางหน่อ
เอา
อยู่กับน้องกวางจะได้หูจัก
<laughs> ก็จะมีโตมาเป็นอย่างเป็นอย่าง
พืชพันธุ์ต่างๆชิงช้าตรงนู้น
จริงๆค่ะที่อาจจะไม่ให้เล่นมันอาจจะเสี่ยงเนาะเป็นลมได้
<laughs> ล้อมไว้ละโอ้
นี่ไงใบบัวเนี่ย
เด็กๆมาเที่ยวได้ ให้บัวนี่คืออย่างฝึกทักษะเหรอ
เหมือนแบบเดินป่าค่ายลูกเสือเนี่ย ที่เดินมีที่แกว่งต่างนั้น
ให้บัวขึ้นเลย ขึ้นตรงใดน่ะ ลองเหรอ
โหหน้ากวางขึ้นตัว
มันนกมันก็กลัวมันล่มนะ
ปานนก ไปสั่งกาแฟก่อนเดี๋ยวก็ว่ากัน
แต่อาจจะให้เด็กแก
เดี๋ยวก็มาเซลฟี่เนาะ เหมาะสำหรับเด็กๆอย่างเรา
เนี่ย เอาใบบุญมากระโดดเนาะ นี่ไงบ้านทบบิดอ่ะ ต้องยืนบนนี่อยู่นี่ถ่ายอย่างงามเนาะ
ใช่ อ๋อ บ้านท็อปฟิต
ใช่บ้านต้นไม้
ถึงแล้ว
อีกนิดนึง
ขึ้นไปแฮม
แต่ไม่มีข้าว จะเป็นแบบไก่นม แค่เห็นค่ะซอสญี่ปุ่น เอาแต่ไก่ทอด
วัดอุณหภูมิ
ฮะน้องกวางอันเฉาก๊วย
มะกวางอ่ะแปลกใบบัวเหมือนน้าเอี้ยงอ่ะ
มันมีนมชมพูด้วยนะ
โอ้วิวตังหลัง บรรยากาศดีดี คนกับว่าใครมีช่วงนี้เนาะโควิด โอ้เดี๋ยวเราไปนั่งริมน้ำเพิ่งกวาง เตวแอ่ว
เนาะ
รับของก่อน งามงามเนี่ย
เป็นรีสอร์ทเลยเนาะ
รีสอร์ท ครั้งแรกนะเจ้า3คนของเรา
คือบ่ได้ไกลบ้านเลยแต่ก็เป็นครั้งแรกที่มา
ใช่
<laughs> เขาคิดว่าเขาจะมาใดก็ได้เขาเลยก็ไม่ได้มากับเตือ
เนาะ แต่เราเพลอน้องแต่เดินมาเนี่ย
เนาะ เนาะมันก็จะมีอย่างให้ดูเยอะแยะมากมาย
ใช่ ร่มรื่นค่ะ
แต่จะร่มรื่นก็จะเขียวๆเนาะ
ค้างไปดูบ้านฮอบบิทเนาะ
เนาะ
ไปหาจุดเย็นๆนั่งริมน้ำดีกว่าน้องกวางมันมีเสื่อให้ยืมด้วยนะ ว้าว ตรงนี้นะ
เอาไปบัวก่อนให้ฟังก่อน คืออาหารก็มาละ
ค่ะ
ก็เลยนี่เฮาจะมาปูเสื่อ
ปิกนิกกัน
มาปิกนิก
มาแล้ว วางเลยค่ะสั่งอะไรอย่างพองอ๋อ ว้าวน้องกวางสีฟ้าเลยเอานี่
เจ้า
สดใสเลยเนาะ
อัญชัน
วิไอติมน่ากินอ่ะ
เป็นไอติมก๊อกแล้วเขาจุ๊บเลย
ครับผม
มันจะเอง
ใช่ครับ
เอาเลย
เรียบร้อย
อันนี้บานๆ
<laughs> หวานก็หวานขนาด
อันนี้เป็น
ยังแปลกใจอ่ะทำไมมันเป็นสีฟ้า
นมสดอัญชันเป็นเฉาก๊วยนมสดอัญชัน ก็เลยเป็นสีออกฟ้าๆเจ้าอันนี้เป็นเปรี้ยวกินอย่างเปรี้ยวๆเนาะ
เปรี้ยวๆสตรอเบอรี่โซดาเนาะ
ก็จะมีของกินเล่นเนาะของกินเล่นก็มีอาหารหลักก็มีแต่ว่าวันนี้เรากินข้าวมาละ
ใช่ แมน
เราก็เลยเน้นเป็น ของว่างดีกว่า
ของหวาน
เนาะ
ยามบ่าย
ไอติม บนวาฟเฟิล แล้วก็ตั้งหลังเขาก็จะมีวิวสวยมากมายเลยให้เด็กๆมาวิ่งเล่นได้
ชิมฟัง ไอติมละลายแล้วเฮ้ยทอด
อากาศมันร้อนมาก นี่ชิมจะเป็นไอติมวานิลาเนาะอยู่บนวาฟเฟิล <laughs> ไหนหมดเจ้า
โอ
โอ้
้
ยัง
ไม่เปรี้ยวเลย
ที่ชูมีมเป็นได้เนาะ ไหน จะละลายแล้ว ละลายในปาก
กินด้วยกันเจ้าแวะมาแอวกันได้เนาะอยู่บ้านโป่งกุ่มมาได้
หวานๆเย็นๆ
ใกล้ๆน้ำพุร้อนในสะเก็ดเลยเจ้าใครว่างก็แวะมาแอวเนอร์เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศวิวสวยๆรอบๆให้ดูเหมือนกันนะเจ้า
จะมีสะพานมีบ้านเล็กบ้านน้อย
ใช่
เจ้า
เด็กๆต้องมาเนาะ มีที่วิ่งเล่นเยอะเลยค่ะวันนี้ขอไปแล้วเนอะสวัสดีค่ะ เดินชมวิวมุมสูงฝั่งนี้ มีสะพานโอ้กวางเขาลืมมานั่งเล่นนี่
โอ้มีที่นั่งเนาะ
ได้บรรยากาศมาก เนาะ ไม่เกิน4 คนนะจ๊ะ เดินสะพานสวยๆเลย
โอ้วิวสวยเนาะ
ค่ะ แนวลืมมานั่งนี่เนาะ
ทำมาหัวไว้ตรงบนมานั่งได้ สวยๆไปเอี้ยง เนี่ยถ้าไทยนี่ไปสวยนะ
ถ่ายรูปปะ เตวแอ่วลัดเลาะธรรมชาติตรงนี้เลย นี่มาละ
เขียวดีเนาะ
เขียวดิ
ตรงนี้ก็คือ signature ของร้านเจ้าถ้าไผ่มานี่ต้องได้มุมนี้ถ้าไม่ได้มุมนี้เหมือนมาไม่ถึง
ใช
นี่
ว้าวสำหรับเด็กจริงๆมันเย็นดีเนาะ
เจ้าเหมือนบ้านใต้ดิน
โอ้สวยงาม
แต่จะมีมุมเล็กๆเนาะ
ค่ะฝั่ง
มุมเล็กๆอยู่สองมุม นี
สอง่ฝั่งเลย นี่ ไปมาแอลกันนะเจ้า ฝั่งนี้ก็เห็นวิวข้างนอก โอ
เขียว้ ข้างนอกจะเขียวขจี
ใช่
เนาะ
ไป